สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้แอดไม่ได้จะมาสปอย แต่จะมาเล่าเรื่องราวที่ขาดหายไปของลุงมั่น ที่ในหนังเรื่องธี่หยดไม่ได้เล่าเอาไว้ ตอนที่ลุงมั่นคนงานไร่ของครอบครัวยอยักษ์พาพวกลาออกกันไปจนหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทิ้งไว้ให้เป็นปริศนาตอนภาคหนึ่งที่ยักษ์กลับมาบ้านแล้วคนงานก็ออกกันหมดเลย แถมยังเคยมีประเด็นดราม่าที่ร้อนแรงของประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา เรื่องปราสาทตาโสมอีกด้วย โดยกล่าวหาว่าโปสเตอร์หนังธี่หยด2ที่มีณเดชน์ยืนหันหลังมองโบสถ์หรือกำแพงอิฐเก่าๆมีต้นไม้และรากปกคลุมอยู่เป็นรูปของปราสาทตาโสมประเทศกัมพูชา บอกว่าเราก๊อปเขาไป มาดูกันว่าปราสาทโสมที่เขมรพูดถึงนี้มันคืออะไรดราม่าจะร้อนแรงขนาดไหนและฉากที่หายไปของลุงมั่นมันจะคลายปมอะไรได้บ้างไปดูกัน เราจะเริ่มกันที่ประเด็นดราม่ากันก่อน โดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 7 เดือนที่แล้ว หลังจากที่หนังธี่หยด2ได้ปล่อยโปสเตอร์ออกมารูปหนึ่ง ซึ่งเป็นรูปที่ณเดชน์ยืนหันหลังจ้องมองอะไรบางอย่างคล้ายๆกับโบสถ์ปราสาท หรือประตูกำแพงหินอะไรสักอย่างที่มีต้นไม้ใหญ่และรากปกคลุมอยู่ และเขียนแคปชั่นว่า 10.10 ปักหมุดเตรียมพบความสยองกว่าที่เคย พี่ยักษ์กลับมาอีกครั้งเดือดกว่าเดิม ในธี่หยด2จะพึงเต็มตาพร้อมกัน 10 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ทำให้ประเทศกัมพูชาหรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าเขมรพาทัวร์มาลงกันช่ำเลยหาว่าเราไปก๊อปปี้ปราสาทตาโสมของประเทศเขามางั้นก่อนอื่นแอดจะพาไปรู้จักก่อนว่าปราสาทตาโสมที่คนกัมพูชาพูดถึงนี้คืออะไรโดยปราสาทตาโสมหรือวัดตาโสมเป็นปราสาทหินที่มีต้นสมพงขึ้นปกคลุมตั้งอยู่ที่จังหวัดเสียมราฐประเทศกัมพูชาคล้ายๆวัดเก่าแก่ของไทยหลายๆวัดในอยุธยาหรือเราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีก็คือวัดบางกุ้งที่จังหวัดสมุทรสงครามซึ่งถ้าถามส่วนตัวแอดแล้วแอดว่าในรูปโปสเตอร์มันคล้ายกับวัดตาโสมมากไหมแอดก็ขอตอบแบบไม่โกหกเลยว่ามันคล้ายมากจริงๆซึ่งแอดไม่รู้ว่าทีมสร้างได้แรงบันดาลใจจากโปสเตอร์นี้มาได้ยังไงเพราะมันดูแอบคล้ายของเขมรมากกว่าพวกวัดบางกุ้งของไทยเราซะอีกทำให้ภาพโปสเตอร์นี้มีคอมเมนต์และการแชร์แบบถล่มทลายทั้งเขมรที่เข้ามาต่อว่าว่าเราก๊อปและคนไทยเองที่เข้ามาช่วยกันปกป้องเราจะเริ่มจากฝั่งของทางกัมพูชาก่อนโดยในคอมเมนต์ก็มีต่างๆนานามากมายทั้งหาว่าเราคิดเองไม่เป็นคนไทยขี้ก๊อปขี้ขโมยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอบคุณที่มาช่วยโปรโมทประเทศเขมรให้ฟรีๆมาทางฝั่งคอมเมนต์พี่ไทยกันบ้างกับวลีเด็ดประจำตัวว่าประเทศเขมรเป็นประเทศแห่งการเคลมเคลมไปหมดทุกอย่างทุกเรื่องบางก็ตอบว่าแทนที่จะขอบคุณคนจะได้รู้จักประเทศเขมรมากขึ้นบางก็คอมเมนต์แรงๆว่าให้ศึกษาหาความรู้เยอะๆไม่ใช่เสพแต่เรื่องดราม่าจนกลายเป็นสงครามโซเชียลของสองประเทศแบบที่เรามักจะชินตากันอยู่ตลอดซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องปกติของทั้งไทยและเขมรไปแล้วที่มักจะทะเลาะกันในโลกโซเชียลเป็นประจำเรามาต่อกันที่เรื่องของลุงมั่นฉากที่ไม่ได้เล่าในหนังธี่หยดกันบ้างดีกว่าสำหรับใครที่ไม่รู้หรือลืมไปแล้วว่าลุงมั่นคือใคร ลุงมั่นก็คือคนงานไร่สวนของครอบครัวยอยักษ์นั่นเองเท้าความในหนังก่อน ซึ่งเราจะเห็นฉากที่พี่ยักษ์กลับมาบ้าน แล้วลุงมั่นก็ขอพ่อของพี่ยักษ์ลาออก พร้อมกับเหตุผลว่าใครจะอยู่ก็อยู่ข้าไม่อยู่แล้ว หลังจากนั้นลุงมั่นก็เดินออกไปบอกพี่ยักษ์ให้คอยดูแลครอบครัวให้ดีๆ และรู้แค่ว่าลุงมั่นได้ยินเสียงธี่หยดเหมือนกัน แถมยังบอกพี่ยักษ์อีกว่ามันกลับมาแล้ว และในหนังก็ปล่อยให้เป็นปริศนา ไม่รู้ว่าลุงมั่นไปประสบพบเจออะไรมา ดูมีท่าทางที่กลัวมาก หลังจากนั้นลุงมั่นและคนงานทั้งหมดก็ลาออกไปทำให้เหล่าบรรดาพี่น้องผู้ชายของบ้านยอยักษ์อย่างพี่ยักษ์ยอดและยศต้องมาช่วยทำสวนทำไร่กันเอง แต่ในนิยายก็ได้มีการบอกเอาไว้ ว่าจริงๆ แล้วลุงมั่นได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ครอบครัวยอยักษ์ฟังแล้ว ซึ่งหนังได้ตัดเรื่องราวพวกนี้ออกไป อาจจะเป็นเพราะด้วยเหตุผลทางเวลาว่าหนังอาจจะต้องมีความยาวมากขึ้น หรืออาจจะเป็นเหตุผลว่าเพื่อให้คนดูค่อยๆคลายปม และรู้ไปทีละนิดละนิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่งั้นมันก็อาจจะเป็นการสปอยหมดเลยตั้งแต่แรก ถ้าให้ลุงมั่นเล่า อันนี้เป็นเพียงการคาดเดาของแอดคนเดียวล้วนๆ ลุงมั่นเล่าว่าเมื่อหลายเดือนก่อน มันเกิดเหตุการณ์คนหายตัวไปอย่างปริศนาที่อำเภอข้างๆแถวบ้านลุงมั่น ทั้งตำรวจและชาวบ้านก็พยายามกันช่วยตามหา แต่ไม่ว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ทุกคนเลยสันนิษฐานว่าอาจจะหลงทางหรือถูกสัตว์ป่าทำร้ายก็เป็นได้ จนเวลาผ่านไปหลายวัน เหตุการณ์ก็เกิดซ้ำขึ้นอีก คราวนี้เป็นลูกชายของผู้ใหญ่บ้านสมหมายที่ได้หายตัวไปทำให้ผู้ใหญ่บ้านร้อนใจมากระดมชาวบ้านที่มีทั้งหมดในหมู่บ้าน และก็ช่วยกันออกตามหาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเขา และลุงมั่นก็คือหนึ่งในชาวบ้านที่ร่วมขบวนออกไปช่วยตามหาด้วย แต่ภาพมันก็ซ้ำเดิม พอไม่ว่าจะหาเท่าไหร่พลิกแผ่นดินหาก็แล้ว ก็ยังไม่เจอเหมือนกัน มันเป็นอะไรที่แปลกมากๆ จนเวลาผ่านไป2 อาทิตย์ หลังจากที่ทุกคนหาหาหยุดหยุดกันจนท้อ ก็มีคนไปพบร่างไร้วิญญาณของลูกชายผู้ใหญ่บ้านสมหมายเข้า โดยที่ร่างกายมีแต่แผลเต็มตัว มีรอยสัตว์ป่ากัดกินทั่วไปหมด บางคนก็บอกว่าอาจจะโดนเสือทำร้าย ขณะนั้นเองก็มีอาจารย์หมอผีคนหนึ่งพูดขึ้นมาวันนี้ไม่ใช่ฝีมือของเสือแน่นอน อาจารย์คนนี้ก็คือหมอผีที่จ่าประพันธ์ไปตามมาให้ช่วยปราบผีที่สิงแย้มในภาคแรกนั่นเอง หรือที่รู้จักกันในนามว่าลุงพุธและก็โดนผีชุดดำจัดการไปหยาดที่นั่งฟังลุงมั่นเล่าอยู่ ก็เลยถามแทรกขึ้นมาว่าใช่เสือสมิงเขาขวางหรือเปล่าเพราะเธอเคยได้ยินเรื่องนี้มาเหมือนกัน ลุงมั่นก็ตอบว่าไม่ใช่เพราะจริงๆแล้วคนสร้างต้องการแค่จะใส่ชื่อสมิงเขาขวาง ไว้ให้ทุกคนตามไปอ่านกันเฉยๆเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดธี่หยดและการเจอกันครั้งแรกของพี่ยักษ์กับจ่าประพันธ์ซึ่งแอดก็ได้ทำสรุปสั้นๆเอาไว้แล้วลองไปดูกันได้ ลุงมั่นเล่าต่อว่าหลังจากเหตุการณ์จากไปของลูกชายผู้ใหญ่บ้าน ทุกอย่างก็เงียบไป2 ปี โดยที่ไม่มีเรื่องประหลาดหรือคนสูญหายเกิดขึ้นอีกเลย จนกระทั่งมีหญิงสาวคนหนึ่งได้หายตัวไปเหมือนเดิมอีกแล้ว และไม่ว่าตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ หญิงสาวคนนี้มีอายุใกล้ๆกับหยาดและก็มีเหยื่อคนต่อไปเกิดขึ้นอีกในเวลาใกล้ๆกัน แต่โชคดีเพราะว่าชายคนนี้เป็นเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตกลับมาได้ ลุงมั่นเล่าว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนกลางคืน ระหว่างที่ชายคนนี้กำลังนอนอยู่ในบ้านกับภรรยาของตัวเอง แต่อยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตูกับเสียงเรียกจากภรรยาของเขาในฝัน เขาก็เลยเดินไปเปิดประตูบ้าน และมองออกไปรอบๆบ้าน ในขณะที่รอบๆบ้านมืดสนิท เขาหันไปเห็นผู้หญิงชุดดำคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน เธอกวักมือเรียกชายคนนี้ให้เข้าไปหา และชายคนนี้ก็เดินเข้าไปแบบงงๆ เหมือนกำลังโดนมนต์สะกดอะไรบางอย่างอยู่ แต่ชายคนนี้ยังไม่ทันจะได้เดินไปถึงตัวผู้หญิงชุดดำ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงภรรยาของเขาตะโกนเสียงดังมาจากในบ้านอีกครั้งหนึ่ง จนทำให้ชายคนนี้มีสติขึ้นมา และเห็นว่าภรรยาเขาอยู่ในบ้านทำให้รู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความฝันแน่ๆ เขากวาดสายตามองไปที่ใต้ต้นไม้อีกครั้ง ปรากฏว่าผู้หญิงชุดดำได้หายตัวไปแบบไร้ร่องรอยแล้ว เลยทำให้ชายคนนี้มีชีวิตรอดกลับมาได้ญาติที่กำลังอยากรู้อยากเห็น ก็ถามลุงมั่นว่าชายคนนั้นเป็นใคร ตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหนแล้ว ลุงมั่นก็เลยตอบว่าชายคนนั้นก็คือลุงมั่นเอง เป็นเรื่องจริงที่ลุงมั่นเจอมากับตัว และนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ลุงมั่นกลัวจนตัวสั่น รีบไปลาออกกับพ่อของพี่ยักษ์และก็หนีออกจากหมู่บ้านนั้นไป จริงๆ แล้วถ้าเราได้ดูธี่หยดก็จะสังเกตเห็นว่าแย้มก็จะโดนมนต์สะกดให้เดินไปหาผีชุดดำในป่าเหมือนกับลุงมั่น จากฉากที่พี่ยักษ์กับยอดและยศเฝ้ายามกันตลอดทั้งคืน และได้ยินเสียงธี่หยดจนเกือบจะหลับไป แต่โชคดีที่พี่ยักษ์เอาไฟแช็กมาลนมือเพื่อให้ร่างกายรู้สึกเจ็บและได้สติ ก่อนจะไปควงหลวงพี่โป้งเบอร์ 12 ไปช่วยแย้มไว้ได้ ซึ่งตอนนั้นเองพี่ยักษ์ก็ไม่ได้มีของดีอะไรติดตัวเลยแม้แต่นิดเดียว น้ำมนต์สักหยดก็ไม่มี แต่พี่ยักษ์ก็ไม่ได้กลัวผีชุดดำเลยเพราะเขาเคยไปใส่เดี่ยวกับเสือสมิง และกระสือมาก่อนหน้านั้นแล้ว ถ้าเราสังเกตจากเหยื่อหลาย ๆ คนที่ผ่านมา จะสังเกตได้ว่าผีชุดดำจะใช้วิธีแบบเดียวกันหมด ก็คือสะกดจิตเรียกให้ออกมาหานอกบ้านแล้วก็หายตัวไป ซึ่งถ้าวันนั้นพี่ยักษ์ไม่ได้กลับมาบ้าน พี่ยักษ์ไม่ได้เฝ้ายามหรือรู้สึกตังหงิดใจตั้งแต่แรก แย้มอาจจะหายตัวไปโดยที่หาไม่เจอตั้งแต่วันนั้นเลยก็ได้ แต่ถึงแม้พี่ยักษ์จะพยายามปกป้องครอบครัวและน้องสาวของเขาจนสุดความสามารถแล้ว สุดท้ายแย้มก็ยังจากไปอยู่ดี จริง ๆ แล้วยังมีเรื่องหนึ่งที่แอดยังแอบติดใจ ว่าถ้าเราดูจากเหตุการณ์ของแย้ม ทุกครั้งที่กำลังจะโดนสะกดจิต จะมีเสียงธี่หยดทำให้ทุกคนในบ้านสลบไป และเหยื่อรายอื่นๆ ก็หายตัวไปโดยไม่มีใครเห็นเหมือนกัน แสดงว่าอาจจะโดนแบบเดียวกันกับแย้ม แต่ทำไมภรรยาลุงมั่นถึงยังไม่หลับ ตอนที่ลุงมั่นโดนสะกดจิตแถมยังไม่พอลุงมั่นยังรอดจากครั้งนั้นมาได้แค่รอบเดียว ผีชุดดำก็ไม่ตามมาลาวีอีก แต่กับแย้มขนาดมีคนมาช่วยได้เป็นสิบสิบรอบ ผีชุดดำมันก็ยังไม่ยอม ตามแล้วตามอีกง้อยิ่งกว่าแฟนซะอีก มีใครสงสัยแบบแอดบ้าง ถ้าเราตัดเรื่องว่าทำไมภรรยาลุงมั่นไม่โดนสะกดจิตออกไป เหลือแค่เรื่องว่าทำไมต้องมาตามแย้มแบบนั้น จากการคาดการณ์ของแอดที่ตัวหนังได้บอกไว้อยู่แล้ว ว่าแย้มเคยผ่านเหตุการณ์ความเป็นความตายมาก่อนทำให้ผีสนใจร่างของแย้มมาก ก็เลยตามจองล้างจองผลาญขนาดนั้น และสาเหตุที่มันยังกลับมาหาครอบครัวของพี่ยักษ์ภาค2อีก ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ยักษ์มาขัดขวางไม่ให้มันได้ร่างของแย้มไป ทำให้มันบาดเจ็บจนกินได้แค่เด็กเท่านั้น เหมือนกับครอบครัวของตาคอยและพวกที่ผีชุดดำมันตามล้างบางอยู่เหมือนกัน พอไปเล่นงานและคิดจะเผามันทิ้ง นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุคล้ายๆกันของทั้งสองครอบครัว ใครที่มีความเห็นเกี่ยวกับประเด็นต่างๆของลุงมั่นที่รอดชีวิตมา ก็มาเล่าให้ฟังกันได้นะ จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องราวของลุงมั่นที่โดนตัดออกไปจากในหนัง ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมเขาถึงมีท่าทีที่กลัวขนาดนั้น และยังเป็นปริศนาอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย